สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณสอง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAKARANUM อีกครั้งนะคะอ่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็คงหนีไม่พ้นเกร็ดความรู้ดีๆค่ะสำหรับเกร็ดความรู้ที่จูจะนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเราค่ะเป็นเรื่องราวของในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานี่เองค่ะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเป็นโซนที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและทางวัฒนธรรมเป็นอย่างมากเนาะเพราะอย่างที่ทุกคนรู้กันค่ะว่าเรามีชนกลุ่มน้อยมีชนเผ่าที่อาศัยอยู่รวมกันเยอะค่ะอย่างในไทยเรานะคะที่ทุกคนพอจะรู้จักเลยนั่นก็คือจะเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงหรือว่าชนเผ่ามูเซอร์แล้วก็ชนเผ่าอื่นๆอีกมากมายนะคะที่อาศัยอยู่ทางภาคเหนือของไทยเรานี่เองแต่อย่างไรก็ตามค่ะยิ่งเวลาผ่านไปนะคะโลกก็พัฒนาขึ้นก็เริ่มเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะในทางกลับกันนะคะชนเผ่าก็จะน้อยลงเรื่อยๆเช่นเดียวกันค่ะสาเหตุก็เพราะว่าชนเผ่าส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตกับธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นภูเขาในป่าในน้ำอะไรแบบนี้ค่ะพอโลกมันมีการพัฒนาเนี่ยก็เริ่มมีการใช้เทคโนโลยีนะคะอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็มีมากขึ้นมันก็ยิ่งทำให้ธรรมชาติเนี่ยถูกทำลายลงไปชนเผ่าเองนะคะก็เริ่มอยู่กันไม่ได้แม้พวกเขาจะพยายามปรับตัวเท่าไหร่นะคะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทีเดียวค่ะแล้วในหลายๆรัฐเนี่ยก็ไม่ได้ความสำคัญกับพวกชนเผ่าเท่าไหร่ด้วยบางที่นะคะก็ไม่ได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายเลยด้วยซ้ำวันนี้จูก็เลยอยากจะมานำเสนอเรื่องราวของชนเผ่าหนึ่งนะคะที่อาศัยอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะที่มีชื่อว่าบาจาวความน่าสนใจของชนเผ่าบาจาวอยู่ตรงนี้ค่ะพวกเขาไม่ได้อาศัยอยู่บนบกเหมือนเราค่ะแต่ใช้ชีวิตอยู่กับน้ำมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันหลายคนอาจสงสัยนะคะว่าแบบเขาใช้ชีวิตอยู่กับน้ำนี่คือใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะคะคืออยู่ในน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหมหรือการหายใจยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหมไม่ใช่นะคะพวกเขาไม่ใช่ปลานะคะซึ่งจากการรีเสิร์ชข้อมูลพบว่าคนส่วนใหญ่นะคะน่าจะ กั้นหายใจในน้ำได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีเท่านั้นนะคะถ้าไม่ใช่นักดำน้ำเนาะเอาจริงนะคือถ้าใครกั้นหายใจได้ หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ยก็คือเกินกว่านี้ก็คือถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะคะและใช่ค่ะทุกคนชนเผ่าบาจาวนะคะมีทักษะพิเศษนี้ค่ะนั่นก็คือเขาสามารถกั้นหายใจในน้ำได้ถึงสิบนาทีเลยทีเดียวจูรู้สึกว่ามันมันสุดยอดมากๆนะสิบนาที อ่ะเอาเป็นว่าเราจะไม่เสียเวลาดีกว่าเราไปฟังเรื่องราวของชนเผ่าบาจาวเลยดีกว่าว่าพวกเขามีชีวิตความเป็นมายังไงนะคะแล้วชนเผ่านี้มีมาได้ยังไงไปฟังกันเลยค่ะชาวบาจาวเป็นชนเผ่าเร่ร่อนในท้องทะเลบางทีก็ถูกเรียกว่าเป็นยิปซีทะเลบาจาวอาศัยอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยส่วนใหญ่จะอยู่ตามชายฝั่งของประเทศฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียลักษณะพิเศษของชาวบาจาวคือพวกเขาสามารถดำน้ำลึกและดำน้ำได้นานหลายนาทีจนทุกวันนี้พอมีวิทยาศาสตร์เข้ามาเนี่ยก็มีการสำรวจร่างกายของพวกเขาค่ะและพบว่าชาวบาจาวใช้ชีวิตกับน้ำจนร่างกายเนี่ยมีวิวัฒนาการให้ดำน้ำได้นานมากยิ่งขึ้นอ่ะแล้วชาวบาจาวมาจากไหนใช่ไหมคะทำไมถึงมาอาศัยอยู่ที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อหลายหมื่นปีที่แล้วนะคะ ยุคแรกตอนเริ่มตั้งถิ่นฐาน ชาวบาจาวก็เดินทางมาตามท้องทะเลค่ะ จนมาอยู่ใกล้ๆมินดาเนาประเทศฟิลิปปินส์ จากนั้นก็เดินทางไปต่อที่ซูลูนะคะ เป็นเกาะตอนใต้ของฟิลิปปินส์ค่ะ และเกาะบอร์เนียวตามลำดับ อย่างไรก็ตามนะคะ ความเป็นจริงแล้วตามต้นกำเนิดของชาวบาจาวไม่ได้มีหลักฐานที่แน่ชัดค่ะ แต่เป็นเพียงแค่คำบอกเล่าเท่านั้น จนกระทั่งปีพศสองพันหกสิบสี่นะคะ ชื่อของชาวบาจาวก็ได้ปรากฏขึ้นอย่างเป็นทางการครั้งแรกค่ะ เนื่องจากว่ามีนักสำรวจชาวเวนิสนะคะ ไปเจอพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในทะเลตอนนั้นเนี่ยยังเป็นชนเผ่าที่เร่ร่อนอยู่ตามทะเลค่ะ พักที่ไหนได้ก็พัก บางทีก็ตั้งถิ่นฐานอยู่บนบกในระยะเวลาสั้นๆนะคะ แล้วก็จะย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย ไม่มีพายุ แล้วก็ไม่มีภัยธรรมชาติ ที่สำคัญต้องมีทรัพยากรใต้ทะเลที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ เพราะพวกเขาต้องหากินใต้ทะเล ซึ่งบรรพบุรุษของชาวบาจาวนะคะ ก็เดินทางมาเรื่อยๆค่ะ จนมากระจายกลุ่มกันอยู่ตามแนวชายฝั่งมาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์ ในตอนแรกเริ่มนะคะ มีการคาดการณ์ว่าชนเผ่าบาจาวมีประมาณหนึ่งล้านคนค่ะ จากนั้นก็น้อยลงไปเรื่อยๆ จนปัจจุบันมีไม่ถึง หนึ่งหมื่น คนที่ยังอาศัยอยู่ในทะเล นอกนั้นก็เป็นไปตามธรรมชาติการปรับตัวของมนุษย์ค่ะ พวกเขาบางส่วนย้ายจากทะเลขึ้นมาตั้งถิ่นฐานบนบกแล้วค่ะ อย่างที่ซาบาประเทศมาเลเซียนะคะ จะแบ่งชาวบาจาวออกมาเป็นสองกลุ่มค่ะ มีชาวบาจาวชายฝั่งตะวันตก และชาวบาจาวชายฝั่งตะวันออกค่ะ ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ ชายฝั่งตะวันตกจะมีการตั้งถิ่นฐานอยู่บนบกนะคะ พวกเขาจะประกอบอาชีพปลูกข้าวแล้วก็เลี้ยงสัตว์ค่ะส่วนทางด้านตะวันออกนะคะ ชาวบาจาวก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมค่ะ คืออยู่ในทะเลทำงานใต้น้ำนะคะ หาจับกุ้งปูปลาและปลาหมึกนะคะ เพื่อนำไปประกอบอาหาร แล้วก็เลี้ยงชีพตัวเองด้วยค่ะ พวกเขาจะขึ้นบกก็ต่อเมื่อพวกเขาต้องการขายของที่ตัวเองจับมาได้นะคะ หรือมีภัยธรรมชาตินั่นเอง ในด้านของภาษานะคะ ชาวบาจาวเนี่ยก็สามารถสื่อสารได้หลากหลายภาษาค่ะ มีทั้งภาษาชนเผ่าของตัวเองนะคะ ที่เรียกว่าซามาบาจาวค่ะ นอกนั้นก็เป็นไปตามภาษาถิ่นตามที่อยู่อาศัยนะคะ ส่วนเรื่องของศาสนาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนับถือเป็นศาสนาอิสลาม ทีนี้เรามาดูทักษะการดำน้ำของชาวบาจาวกันบ้างดีกว่า ชาวบาจาวเนี่ยสามารถดำน้ำลึกกว่า หกสิบ เมตรนะคะ บางรายงานเนี่ยก็ระบุว่าสามารถดำน้ำได้ถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยทีเดียว โดยไม่ต้องมีตัวช่วยสำหรับการหายใจ จะมีแค่อุปกรณ์การจับสัตว์เท่านั้นนะคะ นั่นก็คือฉมวกที่เขาใช้ในการจับสัตว์ คณะนักวิจัยนานาชาติเผยแพร่ผลการวิจัยได้ไปสำรวจชาวบาจาว สี่สิบสาม คนในประเทศอินโดนีเซียนะคะ ที่ยังอาศัยอยู่ที่ทะเลค่ะ ขั้นตอนคือพวกเขาจะใช้เครื่องอัลตราซาวด์ขนาดพกพานะคะ ตรวจวัดม้ามของชาวบาจาวค่ะ แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับกลุ่มคนที่อาศัยอยู่บนบกนะคะผลการศึกษาพบว่าชาวบาจาวที่อาศัยอยู่ที่ทะเลนะคะ มีขนาดม้ามที่ใหญ่กว่าปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมชาวบาจาวถึงดำน้ำได้นานนะคะ สาเหตุก็เพราะว่าม้ามเนี่ยมีคุณสมบัติที่ทำให้คนเราเนี่ยกลั้นหายใจได้นานขึ้นนั่นเอง และที่ว้าวไปกว่านั้นคือทางคณะวิจัยมองว่าม้ามที่มีขนาดใหญ่ขึ้นของชาวบาจาวนั้นไม่ได้เกิดจากการที่ดำน้ำมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วม้ามมาใหญ่ขึ้นตอนโต แแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงพันธุกรรมเลย นั่นแปลว่าร่างกายของพวกเขานะคะมีวิวัฒนาการมาตลอดหลายพันปีค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ยีนบางตัวเนี่ยที่ส่งผลต่อขนาดของม้ามก็จะไม่พบในมนุษย์ทั่วไป เป็นลักษณะพิเศษที่ถ่ายทอดกันในกลุ่มเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้แม้แต่เด็กๆในชนเผ่าบาจาวนะคะ ที่ยังไม่ได้เริ่มดำน้ำเนี่ยหรือว่าเพิ่งเริ่มดำน้ำก็จะมีขนาดม้ามที่ใหญ่กว่าคนทั่วไปอยู่ดี นั่นแปลว่าร่างกายของพวกเขานะคะมีวิวัฒนาการมาตลอดหลายพันปีค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นยีนบางตัวเนี่ยที่ส่งผลต่อขนาดม้ามก็จะไม่พบในมนุษย์ทั่วไปเหมือนกัน เป็นลักษณะพิเศษที่ถ่ายทอดกันในกลุ่มเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะแม้แต่เด็กๆในชนเผ่าบาจาวนะคะที่ยังไม่ได้เริ่มดำน้ำหรือว่าเพิ่งเริ่มดำน้ำนะคะ ก็จะมีขนาดม้ามที่ใหญ่กว่าคนทั่วไปอยู่ดีค่ะ เคยมีสารคดีไปตามติดชีวิตของชาวบาจาวนะคะ โดยเฉลี่ยเนี่ยพวกเขาจะดำน้ำได้นานกว่ามนุษย์ทั่วไปประมาณ สาม เท่าค่ะ มนุษย์ทั่วไปจะกลั้นหายใจได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ แต่ว่าชาวบาจาวเนี่ยจะกลั้นหายใจในน้ำได้อย่างน้อยก็ สาม นาทีเลยค่ะ มีการสำรวจเจอด้วยว่ามีคนกลั้นหายใจใต้น้ำได้นานถึง สิบสาม นาทีเลยค่ะ แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในน้ำประมาณ ห้า ชั่วโมงค่ะ ความสามารถพิเศษของชาวบาจาวนะคะ กลายมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างชนเผ่าแห่งสายน้ำในหนังเรื่องอวตารภาคสองด้วยค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าการเป็นอยู่ของชาวบาจาวในปัจจุบันนี้ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ พวกเขาเป็นเหมือนกลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเลค่ะ คือก็คือเหมือนเป็นใครมาจากไหนไม่รู้นะคะ ไม่ได้รับสัญชาติด้วย ตอนนี้ชาวบาจาวก็ต้องเผชิญหน้ากับปัญหานี้อยู่ เพราะพวกเขาก็ต้องเร่งปรับตัวเพื่อให้ได้รับการยอมรับนะคะ เพื่อในอนาคตเนี่ยพวกเขาก็สามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะ โอเคสำหรับเรื่องราวของชนเผ่าบาจาวในวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราเยอะนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ